ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็นะครับ มีเหรียญนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ซึ่งนะครับ ผมมั่นใจเลยนะครับว่าทุกท่านนะครับ น้อยคนนะครับที่จะเคยเห็นเหรียญนี้นะครับ ส่วนมากจะเจอแต่ของปลอมนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญเสมือนจริงนะครับ เป็น เหรียญเสมือนจริงนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ ซึ่งนะครับ ผลิตในปี 2536 นะครับ เป็นเหรียญที่หลวงพ่อคูณท่านชอบมากนะครับ โดยมีนะครับช่างของกรมศิลปากรนะครับ แกะพิมพ์ถวายนะครับ ซึ่งหลวงพ่อเห็นแล้วนะครับว่า เห็นพิมพ์ที่กรมศิลป์แกะถวายแล้วก็ ชอบนะครับ เพราะว่าเหมือนนะครับเป็นรูปเหมือนท่านจริงๆในขณะนั้นนะครับ ก็เลยหลวงพ่อก็เลยเซ็นชื่อนะครับ เขียนชื่อกำกับ นะครับไว้ ในพิมพ์ด้วยนะครับ ช่างก็เลยแกะ นะครับทำการแกะ ให้เป็นรายชื่อของท่านนะครับ ติด ไว้ด้วยนะครับนี่ครับ เป็นลายมือของหลวงพ่อคูณจริงๆเลยนะครับ จำนวนการสร้างนี้หลวงพ่อ นะครับ สร้าง นะครับ แล้วก็ปลุกเสกเองด้วยนะครับ ยังไม่ทัน นี่เลยนะครับหลวงพ่อให้แจกเฉพาะ ดาลูกศิษย์และคนใกล้ชิดนะครับ ยังไม่ทันได้ นำไปไหนเลยนะครับเหรียญปลอม เต็มวัดเลยนะครับ ก็ ทำให้หลวงพ่อก็เลยไม่ทำการ สร้างต่อนะครับ ก็แสดงว่าบรรดาศิษย์ คนใกล้ตัวนั่นนะครับ นำเหรียญที่หลวงพ่อให้ แล้วนำไป ทำปลอมนะครับ อันนี้ก็นำเหรียญจริงนะครับการจริงนะครับ ได้มาจากนะครับ คนใกล้ชิดของหลวงพ่อจริงๆนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญแบบเสมือนจริงนะครับ ดูนะครับ ดูดวงตานะครับ หลวงพ่อนะครับ เหรียญล็อกเก็ตเสมือนจริงนะครับ แกะพิมพ์โดย ช่างออกแบบของกรมศิลปากรนะครับ เป็นผู้แกะถวายนะครับ เป็นเหรียญรูปล็อกเก็ต สี่เหลี่ยมนะครับ แต่ละมุมนะครับ มีอักขระยันต์นะครับ หัวใจธาตุสี่นะครับนะมะพะทะนะครับ ด้านล่างนี้ก็เป็นลายมือหลวงพ่อนะครับ เขียนลงใน แม่พิมพ์เองเลยนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ แล้วก็ ต่อโค้ดนะครับ โค้ดมะมะนะครับ คือธาตุน้ำนะครับ หลวงพ่อก็เป็นคนต่อเองนะครับ ซึ่งเป็นธาตุ ของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเป็น ธาตุน้ำนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามที่สุดนะครับ ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ก็เนื่องจากก็เป็นเหรียญเสมือนจริงนะครับ ก็เลย นี่นะครับ สวยงามนะครับ แต่มีการปลอม เกิดขึ้น มากมายนะครับ หลวงพ่อก็เลยไม่ ทำการ สร้างต่อนะครับ ก็ นะครับ ทำให้เหรียญนี้ นะครับ จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่ได้รับความนิยมนะครับ แพร่หลายนะครับ คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ หลวงพ่อท่านละสังขารแล้วนะครับ ให้ท่านดูนะครับว่า ช่างออกแบบนะครับ แกะได้เหมือนหลวงพ่อขนาดไหนนะครับ ดูนะครับ ดูดวงตานะครับ เหมือนกับหลวงพ่อมีชีวิตจริงๆเลยนะครับ คมชัดนะครับ ดูนะครับ เส้น นะครับ เส้น สายนี้นะครับ มี ลายผมนะครับ เหมือนหลวง จริงนะครับ เหมือนภาพถ่ายหลวงพ่อนะครับ จริงๆเลยนะครับ ที่ใช้เป็นแม่แบบนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ จัดได้ว่านะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มี พุทธคุณพอสมควรนะครับ จึงทำให้การปลอมนั้นเป็นที่แพร่หลายนะครับ ท่านเปิดดูในเว็บไซต์ในโลกโซเชียลทุกนี้เลยทุกช่องทุก ทางเลยนะครับท่านจะเห็นเลยนะครับ ว่าเหรียญนะครับเหรียญลายเซ็นลายมือหลวงพ่อนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ปลอมเยอะมากนะครับ รู้ทั้งรู้ว่าปลอมแล้วไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าเป็นการแกะนะครับแกะแบบเสมือนจริงนะครับพิมพ์นูนสูงนะครับ เป็นเหรียญล็อกเก็ตนะครับเป็นการแกะแบบเสมือนจริงนะครับ โดยช่างผู้แกะก็เป็นช่างออกแบบของกรมศิลปากรนะครับท่านเป็นผู้แกะถวายนะครับ ในปีพ.ศ. 2536หลวงพ่อพอใจมากก็เลย เขียนชื่อตัวเองลงไปกำกับด้วยนะครับให้ช่างแกะเพิ่มอีกนะครับ และหลวงพ่อก็ ปั๊มออกมาเสร็จหลวงพ่อก็ ปลุกเสกเองนะครับต่อโค้ดนะครับโค้ดมะนะครับหมายธาตุน้ำนะครับ ต่อโค้ดลึกด้วยนะครับ อันนี้ก็ ครับ นำมาให้ครับเพื่อนๆได้ชมครับแล้วพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นความจริงไหมนะครับ รับรองนะครับว่าไม่ เหรียญนี้นะครับเหรียญที่ เสมือนจริงนะครับหลวงพ่อไม่เคยหายากมากนะครับไม่ แม้แต่ขนาดว่าในโซเชียลก็มีแต่เหรียญปลอมทั้งนั้นนะครับ มีบางคนบอกว่าเหรียญนี้ไม่ได้อยู่ในระบบการสร้างของหลวงพ่อนะครับ ดูแค่ว่านะครับดูให้ดูว่านะครับ การแกะพิมพ์นะครับความสวยงามนะครับ ให้ดูแค่ว่าความชอบของหลวงพ่อขนาดไหนครับหลวงพ่อต้องหลวงพ่อลงรายชื่อลงไปนะครับ ดูนะครับ ดวงตาหลวงพ่อนะครับ มองยังไงก็เหมือนท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ยังไงครับเพื่อนๆก็นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับขอให้บารมีหลวงพ่อคุ้มครองนะครับ ท่านเป็นนะครับน่าจะเป็น พระอรหันต์องค์สุดท้ายนะครับของประเทศไทยแล้วนะครับ สละได้แม้กระทั่ง ร่างที่ไม่มีไร้วิญญาณแล้วนะครับ หายากมากนะครับพระอริยสงฆ์พระอรหันต์ขนาดนี้นะครับ ครับก็ ท้ายนี้ก็ ฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ พบเจอพบพานนะครับ ในเหรียญแบบนี้นะครับ ให้ท่านรู้เลยว่าเหรียญนี้คือเหรียญนะครับ รูปเหมือน เหรียญเสมือนจริงหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็ ลายมือ ตรงบนหน้าอกเหรียญนี่ก็คือลายมือหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเขียนลงไปใน บล็อก ออกที่ช่างออกแบบให้นะครับ ช่างจริงได้ไปแกะ เพิ่มเติมนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ